ประโยชน์ของนมแม่นะคะที่ไม่ใช่แค่ลูกอิ่มท้องนะคะเอาประโยชน์ของด้านตัวลูกก่อนนะคะเนาะสารอาหารนะคะมีมากกว่าสองร้อยกว่าชนิดนะคะช่วยในเรื่องของการเจริญเติบโตนะเป็นเหมือนยาเป็นเหมือนวัคซีนที่ไม่มีวัคซีนตัวไหนสามารถเลียนแบบสิ่งนี้ได้เท่ากับนมแม่ของคุณแม่เองอะค่ะภูมิคุ้มกันนะคะที่มีนะคะที่คุณแม่ค่ะสามารถส่งผ่านนะคะไปทางน้ำนมไปให้กับลูกของคุณแม่ได้นะก็จะช่วยลดนะคะโอกาสของการติดเชื้อไม่ว่าจะเป็นการติดเชื้อที่ระบบทางเดินหายใจนะคะหรือว่าเป็นการติดเชื้อที่ระบบทางเดินอาหารนะคะแล้วก็เวลาที่คุณแม่ค่ะได้ได้รับเชื้ออะไรต่างๆมานะคะกระบวนการเวลาที่คุณแม่ค่ะติดเชื้อนะคะร่างกายของคุณแม่เองค่ะก็จะมีการนะคะ มีภูมิคุ้มกันต่อในส่วนของตรงนี้แล้วก็จะส่งภูมิคุ้มกันเนี่ยค่ะผ่านทางน้ำนมนะคะไปให้ลูกของคุณแม่ด้วยมีสารอาหารสองร้อยกว่าชนิดนะคะประโยชน์ไม่ใช่แค่อิ่มท้องแต่ช่วยในเรื่องของการเจริญเติบโตภูมิคุ้มกันนะคะสายใยความผูกพันนะคะแล้วก็ได้ในเรื่องของพัฒนาการถ้าเรานะคะเอาลูกมาดูดเต้านมของคุณแม่อันนี้คือประโยชน์ของตัวลูกโอเคให้นมแม่มีประโยชน์กับลูกและมีประโยชน์กับแม่นมแม่ของเราเนี่ยค่ะคือเขาค่ะจะพยายามนะคะคัดสรรสารอาหารนะคะสิ่งที่ดีที่สุดประโยชน์มากที่สุดนะคะผ่านทางน้ำนมแล้วก็ส่งผ่านไปให้ลูกของคุณแม่กินนะคะแล้วมันก็คือจะเป็นการแบบเผาผลาญพลังงานมากนะคะเนาะถ้าคุณแม่คนไหนอ่ะกินวิตามินไม่ถึงนะคะหรือว่ากินอาหารไม่ถึงเนี่ยคืออาจจะทำให้เราอ่ะซูบผอมไปได้แต่ลูกเราคือได้รับสารประโยชน์นะคะเต็มที่นะคะเนาะแล้วก็ในส่วนของตัวนี้เองนะคะอย่างที่บอกคือเราเองอ่ะก็คือให้นมลูกค่ะเราต้องกินอาหารนะคะในปริมาณที่แบบเพิ่มขึ้นนิดนึงนะคะเพื่อที่เอาไปสร้างนะคะปริมาณน้ำนมส่งผ่านให้กับลูกของเราและการที่คุณแม่นะคะให้นมลูกคือมันจะ burn มากหุ่นคุณแม่จะ firm กระชับนะคะเอาลูกมาดูดกระตุ้นเต้านมของคุณแม่หรือว่าเราบีบมือหรือว่าเราใช้เครื่องปั๊มนมนะคะเนาะในส่วนตรงนี้เองนะคะจะลดการเสียเลือดหลังคลอดนะคะจะทำให้มดลูกของคุณแม่ค่ะเข้าอู่เร็วนะคะช่วยขับน้ำคาวปลานะคะแล้วก็ลดน้ำหนักหลังคลอดนะคะเนาะแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือว่าการที่เราอะค่ะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่จะช่วยลดภาวะซึมเศร้าหลังคลอดอ่าลดโอกาสนะคะการเกิดมะเร็งเต้านมแล้วก็มะเร็งรังไข่เอออันนี้คือประโยชน์ต่อตัวแม่นะคะว่านมแม่เป็นไงคะ สะดวกประหยัดนะคะเนาะแล้วก็คือพร้อมใช้ทุกสถานการณ์นะคะประหยัดมากแม่นะคะจะต้องบอกเลยว่านมแม่เองนะคะมีประโยชน์เสมอนะคะแล้วก็มีประโยชน์ทุกหยดหยาดนะคะถึงแม้ว่าลูกของคุณแม่ค่ะจะกินอาหารอื่นแล้วก็ตามนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกเองนะคะที่แม่โบพูดไปแล้วว่าด้วยของนมแม่เองค่ะคือเขาอะค่ะจะพยายามนะคะคัดสรรประโยชน์คุณค่าสารอาหารทั้งหมดนะคะเนาะเพื่อที่จะกลั่นออกมาทางน้ำนมนะคะแล้วก็ส่งผ่านให้ลูกของคุณแม่กินนะคะเนาะเพราะฉะนั้นนมแม่มีประโยชน์ทุกหยดหยาดเนาะะถึงแม้ว่าลูกของคุณแม่จะกินอาหารอื่นแล้วก็ตามก็ยังคงสามารถให้ลูกกินนมแม่ต่อได้นะคะเนาะะการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ค่ะคือเราค่ะสนับสนุนนะคะองค์การอนามัยโลกมีคำแนะนำว่าทารกแรกเกิดจนถึงหกเดือนนะคะให้ลูกกินนมแม่แต่เพียงอย่างเดียวไม่ต้องมีการเสริมน้ำเปล่าไม่ต้องมีการให้อาหารเสริมอย่างอื่นนะคะกับลูกเมื่อลูกอายุหกเดือนนะคะให้นมแม่ควบคู่ไปกับอาหารเสริมตามวัยนะคะจัดยนจนถึงสองปีหรือสามารถให้นมแม่นานเกินกว่าสองปีได้ถ้า แม่และลูกยังรู้สึกว่ามีความสุขและ happy ในการที่จะให้นมแม่ต่ออ่ะเพราะฉะนั้นคือหากถามว่าและนมแม่ค่ะจะให้ยาวนานแค่ไหนก็คืออย่างที่ตอบเลยนะคะว่าให้ยาวนานเกินกว่าสองปีได้เลยส่วนตัวแม่โบก็คือเจ็ดปีจะแม่นะคะเนาะเพราะว่า in love นะคะคนคลั่งและบ้านนมแม่นะคะต้องการที่จะให้ลูกนะคะได้รับภูมิคุ้มกันนี้นะคะผ่านทางน้ำนมแม่ซึ่งโดยทั่วไปเด็กอะค่ะภูมิคุ้มกันเขาจะแบบสมบูรณ์แข็งแรงก็อย่างน้อยเนี่ยประมาณสองปีถ้าเราอะค่ะสามารถที่จะประคองน้ำนมแม่นะคะให้ลูกกินถึงสองปีได้นะคะก็จะทำให้เนี่ยลูกได้รับในส่วนของวัคซีนนะคะที่แบบชนิดที่แบบดีเลิศและมีเพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะก็คือนมแม่ของคุณแม่นั่นเองนะคะ